กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ขอร้องแตกเถอะนะฮะโอเควันนี้อยู่กับเกม Fortune Off ของค่าย PG นะฮะมาลุยกันดีกว่าฮะวันนี้รู้สึกว่าอยากเล่นเกมค่าย PG นะฮะ ก็โอเคฮะก็อย่างที่รู้กันเกมนี้นะครับก็ต่ำสุดอยู่ที่4 บาทนะฮะแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 4,000 นะ โอเคฮะสไตล์พี่ซีเนียร์ฮะเรามีทุนจากเกมที่แล้วนะเกมสาวถ้ำ นะครับอ่ะมาสัก200นะครับไป สัก200แล้วกันนะ โอเค นะครับ ไปลุยกัน เปิดเทอร์โบดีกว่าไป
666，
ว้าววิดมา500ฮะงามตามท้องเรื่องฮะ
太秀了！
เกมนี้เนี่ยนะก็ แตกง่ายอยู่นะอันนี้พูดถึง นะครับ
太秀了！
ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะ ว่าไอ้ฟีเจอร์ของเกมนี้เวลามันเข้าเนี่ยมันเข้ายังไงอันนี้บอกเลยดูแม่งไม่ออกก็หมุนไปเรื่อยอ่ะเข้าก็คือเข้าเนี่ยถ้าจะเข้าก็เข้า นะครับ อ้าวเข้าเฉยฮะโอ้โห ปัวดับเรามาฮะบิ๊กวิน 4,000 เยี่ยมฮะไปต่อครับผม
666，太秀了！
โอชิเดอร์ ไม่เป็นไรยังมีทุนอยู่นะจากเกมที่แล้วนะ ได้มาเยอะฮะ เฮ้ย
牛财旺盛。
อุ้ย อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือเคยพยายามสังเกตเกมนี้นะ เวลาแบบเหมือนได้วายมันจะชอบสะสมในตัวทองที่วัวมันถือนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะมันเข้าฟีเจอร์ยังไงนะใครรู้ช่วยบอกทีคอมเมนต์ด้านล่างนะจ๊ะ ลิงก์ที่เล่นก็อยู่ด้านล่างอุ้ยอุ้ยส้มมาว่ะโอ้เยี่ยมฮะ
666
ริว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  เนี่ยมันจะสะสมไหมแต่ก็ไม่รู้นะเข้าเมื่อไหร่เข้าทีเหอะ ลีลาเยอะว่าวัว
太秀了！
โอ้ชิวเดอ อุ้ย โห วายแถวกลางมันเริ่มเลยเมื่อกี้ไม่เข้าได้ไงวะ
666，
เฮ้ย
太秀了！
เฮ้ยนายจะเล่นอย่างนี้กับเราจริงๆหรอ เฮ้ย
666，
เฮ้ย
太秀了！
โอชิวเดอร์โอชิวเดอร์อะไรแล้วโดอะไรวะเนี่ย
666，
เฮ้ยเข้าเฮ้อะลีลาเยอะ
太秀了！
ชิวเดอร์ เอ้ย นายลีลาเยอะ
666，
ริ้วริ้วริ้ว
太秀了！
เฮ้ยถามจริง นายมันจะไม่เข้าหน่อยเหรอ โอ้นี่หมุนรอบ200เลยนะเนี่ย
无尽百倍。
เฮ้ยมา เอ้ยทำไมอ่ะ
666，
มาหน่อย ลีลาลีลา ไม่รู้อ่ะจะหมุนด้วยก็จะเข้ามา
太秀了！
เนี่ย
666，
คือมันได้อะไรอ่ะ เหมือนต้องรอให้ทองมันเต็มเหรอหรือยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะ เฮ้ยจาก 20,000 กว่าเลยนะ เฮ้ยนายจะเล่นหมดจริงๆหรอ เฮ้ย 4,000 นะเอาวะได้ต่อชีวิตนะไปต่อฮะ ฟีเจอร์ไม่เข้าเลยหรอไอ้วัวน้อยแมวเอ้ย
太秀了！
เฮ้ย
666，太秀了！
โอ้ชิวเด้อ
666，
เอางี้นะครับให้ถึง 8,000 นะ โอ้ย เนี่ยมันเหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้านะ ให้ถึง 8,000 นะ ถ้าไม่เข้าก็คือพอนะ แม่งไม่กลับมาเล่นแล้วนะสาคุยไว้เยอะมาต้นคลิปว่าเกมนี้แม่งแตกดีคนเล่นเยอะ อุ้ยมาเล่นเองมันเป็นอย่างเงี้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ย2 รอบไป โอเคพอฮะโอ้ ไม่เข้าเลยอะ ทำไมทำกันอย่างนี้ อ่ะโอเคฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะมันไม่อยากพูดอะไรมากเลยโอ้แม่งโอ้ยไปครับไว้เจอกันเกมหน้าแล้วกันเนาะ ไปบ๊ายบาย เซ็งเป็ดเลย